สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะก็มาพ้อกับแอดมินในวันพฤหัสที่ 11 เมษายนเนาะจ้ะแอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเลขมาปังเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะพี่น้อง สำหรับชุดนี้เนาะจ้ะแอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของแอดแพนแพนพารวย ต่อโดยแนวทางซองแดง ต่อโดยแนวทางของอาจารย์พี่ตกถ่ายโดยแนวทางของอาจารย์นำโชคเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนสิไปรับชมรับฟังเนาะจ้ะแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปโดยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเราก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของแอดแพนๆพารวยกันก่อนเลยจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 เมษายน 2567 ซึ่งเพิ่นก็ให้ตัวเลขมาที่หลัก 0 หลัก 1 หลัก 8 แล้วก็หลัก 9จ้ะงวดนี้เพิ่นเด่นให้ไปที่หลัก 1เด้อพี่น้องเด้องวดนี้เด่น 1จ้ะชุด 2 ตัวก็คือ 10 19 80 แล้วก็ 89จ้ะ10 19 80 และ 89ชุด3โต089 และ 019เด้อพี่น้องเด้อ089 และ 019 เด่น1จ้าแนวทางแอดแพนๆพารวย มาต่อกันที่แนวทางของซองแดงกันต่อเลยจ้ารัฐบาลไทย 16 เมษายน 2567งวดนี้เพิ่นก็สั่งวิ่งไปที่หลักห้าจ้ะงวดนี้วิ่งหาเด้อพี่น้องเด้อสายวิ่งสายรูดมากก็จัดไปเด้อจ้าหลักหาชุด3โต205และ295จ้ะ205และ295ต่อโดยชุด2โต02 05 25 29และ95จ้ะ02 05 25 29และ95แนวทางของซองแดงจ้า ไปต่อกันที่แนวทางของอาจารย์พี่กันต่อเลยจ้ารัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ 16 เมษายน 2567 แนวทางชุด2โตบนล่างแล้วจ้ะชุด2โตบน58 98 57และ97จ้ะ ต่อด้วย2ตัวล่างให้ไปที่84 86 94และ96ด้วยพี่น้องเด้อแนวทางของอาจารย์พี่เนาะจ้ะแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้า ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทาง ชุดสุดท้ายเนาะจ้ะ นั่นก็คือแนวทางของอาจารย์นำโชคเนาะจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 เมษายน 2567 อาจารย์นำโชคให้มา 3 โตเม็ดเดียวเนาะจ้ะนั่นก็คือ 249 จ้ะ3 โตเม็ดเดียว 249 ตัด 2 โต 24 29 และ 49 จ้ะ24 29 และ 49เด้อพี่น้องเด้อแนวทางของอาจารย์นำโชคแคปไปเบิงจดไปเบิงกันนะจ้ะบ่ว่าจะเป็นแนวทางของแอดแพนแพนพารวย แนวทางของซองแดง อาจารย์พี่เนาะจ้ะแคปไปเบิงจดไปเบิงเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อแอดมินรวบรวมข้อมูลมาให้เบิ่งแล้ว ก็เก็บไว้พินิจพิจารณากันเด้อจ้า ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคน โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้าเป็นเพียง แนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้าทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังจะถือแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนส่งดีเฮงๆปังๆมันๆกันทุกคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า